ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เคลื่อนไหวกลางไอจีผู้จัดการเบลล่าโพสต์ถึงเวียร์ วิกกี้ หลังควงแขนเข้าพิธีวิวาห์สุดชื่นมื่น ผู้จัดการส่วนตัวเบลล่ารานี โพสต์อินสตาแกรมถึงเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้พีมนยา หลังควงแขนเข้าพิธีวิวาห์สุดชื่นมื่น ขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ ที่ควงเจ้าสาวนอกวงการวิกกี้พีมนยา เข้าพิธีแต่งงานเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 65 ที่ห้องบอลรูม โรงแรมคาเพลล่ากรุงเทพ บรรยากาศในงานถูกตกแต่งด้วยภาพของเจ้าบ่าวเจ้าสาว มีญาติ คนสนิททั้งในวงการและนอกวงการ ร่วมงานด้วยความอบอุ่น โดยพิธีช่วงเช้า ชุดของเจ้าสาวคือ ชุดไทยศิวไลประยุกต์ ตัดเย็บจากผ้าไหมที่ทอผ้าไหมขึ้นมาโดยเฉพาะ ส่วนชุดของเจ้าบ่าว สวมชุดสูทผ้าวูนำเข้าจากอิตาลี โดยทั้งคู่สวมใส่เครื่องประดับที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษ ด้วยเข็มกลัดและพินตาสัญลักษณ์ VW ด้วยทองคำขาวและฝังพลอยแท้ ทั้งนี้คุณพลอยผู้จัดการส่วนตัว ของนางเอกสาวเบลล่ารานี ก็ได้ไปร่วมงานแต่งของเวียร์ วิกกี้ โดยโพสต์สตอรี่ไอจีเป็นรูปภาพในงานแต่ง พร้อมข้อความว่า Congrats แต่ไม่ได้มีการแท็กหาเวียร์แต่อย่างใด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ